User in your channel
หลังบอล
User entered your channel.
เอาแล้วแล้วแล้ว
User disconnected from your channel.
แม่งกระตุกหน่อยนึง
ที่ต่อที่ต่อที่ต่อ ป้องกันเฮ้ยไม่มีนี่หว่า
แฟร์แล้วแฟร์แล้ว
ไม่โดนโป๊กอ่ะ
เอ้ยเหี้ยกด cancel ไปก่อน
ได้อยู่นะ
สามร้อย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเปลี่ยน
สามร้อย
ร้อยเก้าสามเจ็ด
ไม่ต้องเก็บนะ
จะบอกว่าไม่ได้กดตั้งแต่แรก กดตอนเอเลเวลแฟร์ครั้งแรก
หยุดนะ มี เอ ที เค ค่อยกิน
เก้าแปดนะ
ผมตีไปทีเดียว
พอ
มีชีตป่ะแบบ
มีชีส
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นจะกดบาพานะ รอบที่แล้วให้ให้กดได้เพราะผมไม่ได้ซีเรียสเลย
ปัก skill หน่อยขวัญไม่เห็นอะ
เดี๋ยวแก้เสร็จขอฮิวตรงกลางนะติดบอส ขอฮิวติดบอส
เสา
ลงไปแล้ว
แถมได้แถมเยอะแถมเยอะ คนตีลูกเยอะไม่เก็บ skill
ห้าสิบวิ
พิชิกติด
ช่วยสายหน่อย
เอ่อ สามห้า
ตีดีให้ลงให้เราหน่อย
สามสิบ ออกออกใครใครไม่ใช่ damage ออก ยี่สิบ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
สวยอยู่ หลังนี้ดูดซับแล้ว
ติดบัฟ ติดกะลี
โอเค ดูดซับ
หยุดหยุด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ดีเลย ประเด็น
โอ้ย โอ้เรียบร้อย
โอ้
ลาก่อนบับ
เอ่อหมดแล้ว
แก้แก้แก้
เนี่ยเหลือกี่ทีวะเนี่ยโดนลบบัฟ
โอ้
น่าจะเหลือหกสิบตอนเนี้ย
ไม่ได้ตีเลยเมื่อกี้
ถ้าดูจากบัฟ
โทษทีโทษทีมันมันกระเด็นแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลย
ที่พยายามแล้ว
เมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด
มันหมด
โอ้โห
มาไหวไหมนะ โอเคได้อยู่
ตีไปก่อนน่าจะยังไม่หมดอ่ะ
หยุดหยุดทันผมยังไม่แมงว่าเวฟก็ได้
อืม ดูด้วยนะอาจจะหลุดครับ เล่นเล่นแบบรอดูดซับแล้วแบบหยุดกระทันหันเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน ลองซ้อมลองซ้อม
นะตอนตอนนี้หมดแล้วอ่ะแต่ว่า
โอ้ย
อ้าวนี่เกิดแล้ว
พอแล้ว
เอามามา
ตีบอลได้เลยปะ
ตีบอลเลย
ตีเลยตีเลยตีเลยมีมีอันตีเนี่ย
ดูลูกด้วยว่าเกิดตรงไหนอะ
มีอันตีมีอันตี
กด spacebar แล้วกดมันไม่ขึ้น
ออกไม่ได้
มึงเข้าวาร์ปเลยเข้าวาร์ปเลยมึงเข้าวาร์ปเลย
ยังไงวะตีบอสเลยเหรอยังไงหรือลาก
ตีตีดิก็ลากลากลากลงมาข้างล่างลากถอยหลังอะอย่าลากขึ้น
ลากถอยหลังใช่ไหมลากไงวะไม่เคยไม่เคยลากเลย
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งถอยมาก่อนเดี๋ยวมันระเบิดใส่
ก็แค่เดินก็ก็ก็
ถอยมากันถอยมากันถอยมา
ก็แค่เดินถอยหลังไง ที่ให้มาข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลมาโดน แต่เดี๋ยวพอลูกลูกมาลูกมาใกล้ก็เตือนเดี๋ยวผมขึ้นมาตีเอง
ยืน ยืนตรงไหนบอกหน่อยดิยืนตรงไหน
ถอยมาถอยมาถอยมาถอยถอยลงมาหลังบอสอะ
เนี่ยเหรอ
เออ
ตีตี
แต่มันก็เดินตามลงมาเอง
อ่าอ่า
เหมือนที่บอสค่อยๆดันเราลงมาแหละ
ตอนนี้
แต่มือผมแต่มันผมตีช้าหน่อยนะมือผมมันไม่ช่วยตี
ทำไมมันห่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หมุนไปเองมันจะค่อยๆหมุนมา
โอ้โอโดนลมแบบ
เราก็เราเราก็ยืนอยู่ข้างหลังนี่แหละ
ขวัญยิงไม่โดน
ปั่นยิงข้างหน้าก็ได้นะ
แต่ถึงวินโบโดแล้วมันมันไม่
นี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ขึ้นเลย
แย่เลย สวย
มันไม่ตะกี้มันไม่ใช่ตำแหน่งที่แบบโดนหมุน
อ๋อ เนี่ยมันมามา
ไม่ให้ให้ยืนคือให้แทงไปยืนทำเมจยืนตรงไหนก็ได้
ไม่ไม่หมายถึงว่าตอนที่มังกรมันหมุนพอดีไงแล้วพี่โบออก
พอแล้ว
ดูมันช้าแปลกๆพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าลากลงไปโต๊ะ ให้วนอยู่แถวๆนี้
อ๋อเออเออ
มันจะเข้าพิษเรา
ถ้าถ้างั้นลากย้อนกลับมาหน่อยนึงนะ
ไปย้อนกลับไป
โอเค จะถึงพิษแล้วนะเตรียมเตรียมกลับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าลากขึ้นมาอีกหน่อยนึง เพิ่งเคยลากอย่างนี้ครั้งแรก
ขอบัฟใหม่
ตีบัฟ
ต้นตบมันลบบัฟด้วยเหรอ
ลบ
ใช่
อืม
ต้องดูมือดีๆมันเล่นตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้มันตกอ่ะ
ห่างมันแดดหลบได้
พิษพิษน่าจะขึ้นละน่าจะมา
ห่างตรงนี้แดดหลบได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมา
น่า น่าจะใกล้ขึ้นละ
ถ้า ถ้าพี่ปันไล่ไล่มาแล้วบอกเลยนะเพราะอยู่ข้างหน้าไม่มองไม่ค่อยเห็น
มันขยับมาอีก
ลากขึ้นไปลากขึ้นไปลากขึ้นไป
มันขยับมาอีกทีหนึ่งละ
อ่าอ่าอ่าลากขึ้นมาแล้ว
ผมไปตีลูกอ๋อไม่ไม่ลูกยังอยู่ไกลมาก
ขอบัฟใหม่
บัฟครับ
พอยังเอ๊ะ ยิงเด็กตั้งไกลนะ
มันจะชนมันมันจะชนเสาแดงอะแต่มันแต่ไม่เป็นไรหรอก
ลองลบบัฟบัฟใหม่
เอาเดี๋ยว
ชนเสาแดงก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อะไร
โอ้ย
ขอบัฟนะ
เดี๋ยวขวัญขอห้ามเอาใหม่
กระเด็น
ทำหมดละ
ตีเลยตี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 
เอ๊ะ
รู้สึกแม่งพอๆกับ เอาเสาชนเลย เดี๋ยวคิดไปเองวะ
ไม่รู้
เร็วกว่านะ
น่าจะไวกว่านะ
อืม ระวังหาง มีกี่ล้างไหม
ออกแค่
ตีบัฟ อ่านบัฟไม่หมดนะ
ตบตบตรงนี้มันมันไม่ลบบัก
ตบมันไม่ลบอยู่แล้ว
ตบตบห้องห้องห้องเมื่อกี้ลบตรงตรงนี้ไม่ลบ
อืม ตรงนี้ผมใส่เต็มเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ผมมามาไว พยายามกินแล้วนะไอ้ที่อยู่ในนั้นนะ <laughs> กินไม่โดน
ยังไงจะตีให้มันห้าสิบก่อนนะ ตี อืม
รีบเคลียร์เสา
ผมตีไม่ทันนะเมื่อกี้
ไป เออเอา อันเนี้ย
บอส เนี่ย
ปิว
ผมติดผม
ขอ
มี
ติดเอาออก
เมื่อกี้มีฟอสแต่แต่แต่ปิวอยู่ดี
มีมี จะห้าสิบแล้ว
สัตว์
นิดเดียว
ตรงไหน
ห้าสิบแล้ว
ผมยืนอยู่ในพื้นตั้งนานเพิ่งสังเกต เห็นผม
รีชีสได้ตรงเก้า
<laughs> โทษทีหลบพอดี คนอื่นมากินก็ได้เพราะผมต้องล่างมาก่อน
อย่าไปกินตรงนี้
โน้ตมีสิบห้าโน้ตมีสิบห้ากัน
มีนมด้วยมีนมด้วยสิบห้าตรงนี้
ตรงเก้าตรงเก้าตรงขวา
นี่มีสิบห้าอันหนึ่ง
ติด
หาง ที่ห้าแล้ว
บินบินบินธรรมดา
อืม
จอดแล้วจอดแล้ว
เสียเวลาตรงนี้เยอะอยู่นะ ตายแล้ว
ดูเรื่องอะไรตีไม่ได้
สิบเอ็ด
ตกอ่ะ หกเจ็ดห้า damage
อยู่หกละ
นั่นแหละผมวิ่งไวอยู่
เดี๋ยวนะ รอ รอวิ่งมาครบ
มาแล้วมาแล้ว
สามที
ผมยังอยู่ข้างในนะ
พอแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เหี้ย
<laughs> แทงกระเด็นวะ
จะตายอยู่ในนี่
ทีทีที
ไอ้ ไม่มี skill อะ
ตีไปเลย ช้าอยู่ช้าหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าช้าหรือเร็ว
แต่แต่ที่แน่ๆไม่ถึงยี่ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงยี่สิบอยู่แล้ว
ไม่น่า ไม่น่าจะถึงสิบแปดอะแต่ไม่รู้จะสิบห้าหรือเปล่า
สิบห้าก็พอแล้วอย่าได้สักสิบห้า สี่สองสอง
สี่ เสียใจมืดเยอะอ่ะ
ลั่นไปของ ผมโดนลบบัฟตอนห้องสองอ่ะตอนแม่งกระเด้งแม่งกระเด้งเข้า
มังกรนะสามนัดรัวเลยที่แบบยิง
แพ้อะ
แพ้ ได้ไง
แพ้อะ
สิบเจ็ด เนียน
แพ้เหมือนกันน่ะ
แพ้แพ้ได้ไง
เอาสร้อยไหม
บอกแล้วว่าทนายมันแรง
แย่